จำกัด แต่ พุทธิยางหาเอาของก็ยากแล้วบัดแต่ว่าของอยู่ไหนว่าตัว ก็ไม่ได้หนึ่งยุทธโมล้านเรา ห่อไว้อดปอนของเจ้าของนะ มูใส่บาตรกับใส่บาตรมูเล่าใส่แต่กินรับเอาไว้ตั้งหากโอ้ยจะมันดีแต่น้อยย้ายจัง พอได้ไป โรเล่น้ำมูอีกครับ นี่คือกันละที่เขามาได้โอ้โห เออ สลัดนะแม่ยกมาให้แม่ขาวนะ มันยากหลายก็จะประสันซะ เห็ดก็เป็นไร จัดก็เป็นไร ห่อก็รอก็แหละห่อเดียวน้อยๆก็พ่ออยู่จำถุยหน้าถุยหลัง